ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมสงครามปืนออนไลน์กันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งนี้เราจะมาเล่นกันในด่านอะไรก็ได้ครับ มาเจอด่านไหนก็เล่นด่านนั้นนะครับ หาเลย โค้ด โค้ดมดอ้าว เขากดกันหมดนะเนี่ยว่ะ นี่นะ อ๋อ ยังไง ต้องหนูออกดีกว่า นี่ นี่ไหนเล่นเลย เล่นนี้กัน นี่ เสียงผมจะแหบหน่อยครับ ผมไม่รู้เหมือนกันมันเป็นอะไร อาจจะว่าตอนที่อยู่ที่โรงเรียนสักอาจ เอ้ยเอาพูดเอาใหม่เอาใหม่ ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนผมอาจจะตะโกนก็ได้ครับ ที่ไหนก็ได้ผมไม่รู้อะ ไปเลยตุ๊บฆ่าเพื่อนตัวเอง มา นี่เดียว เอ้ยไม่ ตก อ้าวตาย ฆ่าไม่มีใครฆ่าฆ่าตัวเอง ระเบิดตุ้ม ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้ย บายบายเพื่อนเอ้ย ตายเหมือนกัน เหลือได้หกต่อหกครับ เฮ้ย เอาดิเอาดิไม่ปันปันปันเอา เอาเฮ้ย มา มาเลย ผมจะฆ่านาย โอ้ยฟันไม่โดน เอา มาหลัง ตุ๊บ บาย ใครนะ ฮะ นี่ ตู้อ้าว ไม่น่าอยู่เฉยๆเลย อ่ะ เขานำมาแล้วเราต้องนำมันให้ได้ เฮ้ยเพื่อนถอยถอย มาเด้ เฮ้ย โอ้ยตายตลอดเลยอะไรเนี่ย ตายตลอดตายตลอดตอนนี้เราจะไม่ตายเราจะ เราพยายามให้เราไม่ตาย เป็นปืนปืนปืนบายบาย มาลง เฮ้ยแต่เราก็ปาได้นะนะ เขาโดนหรือไม่โดนไม่รู้ ตกพอดี สิบเก้าสิบเก้าแล้ว เออ ไม่สนใจแรงนั้น ลบลบระเบิดตู้ ใครใคร ใครเกิดอะไรขึ้นไม่ อันนั้นวันนี่ นี่เยอะ ที่ นี่นี่นี่มันไง นี่ ใคร ฉันรู้ ตายพร้อมกัน ตายทับกันด้วย ลบกระโดด เราน้ำเราน้ำระเบิดตุ๊บ ตกบายบาย นี่อันนี้ อันนี้อันนี้ระเบิดระเบิด ตุ๊บบายบาย นี่นี่ หนูแน่เลย ไม่รู้ หลบก่อนหลบก่อน ก่อน ก่อนหยิบก่อน มันมามันมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกระโดดไม่ทัน มันฆ่าเรา ตายเลย ตอนนี้ ปาไปนู้นปาไป ถึง ปาไปให้ถึง ถึงว่าถึง ถึงดิ ถึง ไม่ถึงอะไรวะเนี่ย มันกลับเข้าไปแล้ว ปาเข้าไปแล้วอ้าว ปาเข้ามา ตู้มตาย มามาช่วยช่วยเราช่วยเราช่วย ไม่ไม่ไม่ที ตายตายเอออันนี้อันนี้พวกเรา ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ ไปนั้นไปนั่นแหละ อ้าวชนะ เย่ นะ เดี๋ยวคนนี้ยังไม่กดเริ่มออกเต็มเลย ไปหมดแล้วเนี่ย กดดิ ของมึงไม่กด ไม่กดล้วงเลย โอเค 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 let's go หาอะไร อะไร ไม่เป็นมีดเกิดอะไรขึ้น นักรบมีดใช่หรือไม่ ฟันแม่งให้หมดเลย เรามาโหดฆ่าใครก็ไม่รู้ ใครเราไม่รู้จักฟันมันก่อน ฟันมันเลย โอ้โหมันของเราแบบนี้ เราต้องโดน บอกเราที ขึ้นไปดีกว่า มัน มันไงหมดมัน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  เป็นนักรบมีดเราต้องฟันเราห้ามตาย เอื้อตาย ใช้เพชรอ่ะ ไม่กลัวเพชรหมดอ่ะ อันนี้ครับ ฟัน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  ฟัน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  นี่เป็นไงล่ะ ขึ้นมาไหมขึ้นมาขึ้นมาตามถอยหลัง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 ตาย ใช้เพชรละ เพชรจะหมดแล้ว เรามาบดช่วย อะไรเนี่ยใช้เพชร ใช้มันไม่หมด ไม่คุ้มคุ้มอย่างประหยัด พูดเอง เราพูดอะไรนำแล้ว โดนมัน หลัง ตาย เก็บต่อ ตายตลอดเลยใช้เพชร <laughs> อะไรก็ใช้เพชร เราไม่รอ ไม่มีมันไงล่ะ ฆ่ามันฆ่ามันนี้ว่าเราไม่มีมันมาฆ่าเพื่อนเรา ตาย อ๋อมันยังเพื่อนเราโหดด้วยขวานทอง อันนี้ต้องรอ ว่า ขอเพชรหมด เอาเลย เรามาเพื่อสู้เราไม่ได้มาเพื่อ แพ้ อะไรเนี่ยไอ้นี่มันก็ฟันจังเลยเนาะ นี่ฟันนั่งเลย ถอยหลังถอยหลังตาย ใช้เพชรอะ กระโดดลงมา มันนำอยู่จริงอะ เอามันให้ได้เอามันให้ได้เอามันให้ได้เอามันอ้า อย่างน้อยก็พันให้คน อุ้ย อุ้ยอุ้ยเอื้อตาย อะไรมันจะโหดขนาดนั้น แพ้แน่ ไม่อย่าวิ่งดิ อย่าวิ่งเออเจ๋งมากเพื่อน เรามาช่วยเพื่อน เรามาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้วอ้าว เรามาช่วยแล้ว ช่วยแล้ว เรามาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว มาช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว ช่วยแล้วเรามาช่วยแล้ว อ๋อ อย่างน้อยก็ฆ่าได้ อ๋อ ชนะมันไม่ได้ได้ฟันฟันฟัน ขึ้นมาก็ฟัน ฟัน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  ชนะ เอาแพ้ ไม่นะ แพ้ นึกว่าชนะจบ เป็นสองอันเลย ล้มเหลวไปไม่ได้มันก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นแหละ ปืนไหนดี เมื่อกี้เราหนึ่งที ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย